สวัสดีค่ะพวกเราทุกๆคน ไม่ได้ออกมาคุยกันนานเนาะ วันนี้อากาศดีมากค่ะ ทาลิปแดง เราไม่ได้คุยกันนานแล้วเนาะ แล้วเมื่อกี้เพิ่งกลับมาจากการวิ่งนะคะ ก็วิ่งเหมือนเดิมนะ 3-4 กิโลแค่นั้นนะคะ โอเค มี message เข้ามาถาม มีคำถามเข้ามาถามว่า มือเย็น <coughs> พี่ ที่บ้านหนูไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย หนูจะออกกำลังกายยังไง เราก็มานั่งดู ในสิ่งที่เราอัปโหลดไปนะคะ หลายๆครั้งเราแทบจะไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีอุปกรณ์เยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการไหว้พระอาทิตย์ A B หรือเรื่องการออกกำลังกายหลายๆครั้งเราก็จะไม่มีอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้น พวกเราไม่ต้อง เปลืองเงินเลยนะคะ ก็เลยถามเขาไปว่าน้อง ยังมีลมหายใจอยู่ใช่ไหมคะเขาใช่ <laughs> ติดโจ๊กกันนะเขาก็ตอบว่ายังมีลมหายใจหนูยังหายใจได้บอกงั้นก็ ตัดความขี้เกียจออกไปแล้วข้ออ้างต่างๆในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะข้ออ้างนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น นะ รถติดอากาศร้อนฟันเยอะนู่นนี่นั่น ตัวเองอยู่ต่างประเทศนะคะ หิมะตกฝนตกทั้งปี ปีหนึ่งอากาศดีสัก4 เดือนได้แล้วมั้ง ที่เหลือนี่แบบว่า ฝนตกหนาวทั้งวันทั้งคืน มืดมืดครึมๆไม่มีแดด นั่นแหละ แต่ว่าถ้าพวกเราเนี่ยเลือกที่จะมาอยู่ตรงที่นั้นๆแล้ว หรือว่าเราจำเป็นต้องอยู่แล้ว เราก็หาสิ่งอะไรที่มันทำให้เราอะสามารถทำในสิ่งที่เราต้องการได้แค่นั้นเองจริงๆนะคะ นะมองหากระทั่งที่ในบ้านเรามีแค่10 ตารางเมตร หรือว่าในห้องเรานะคะ อะไรก็แล้วแต่คือขอให้เราตัดความขี้เกียจและข้ออ้างต่างๆออกมานะ แล้วเรายังมีที่ลมหายใจของเรานะคะ เราไม่จำเป็นต้องทำเยอะเลยทำค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยววินัยมันจะมาเอง ขอให้เราเริ่มนะ เริ่มแล้วก็ฝึกปือไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะออกมาเองนะคะ อ้าวงั้นวันนี้นะคะ เรายังอยู่ในหมวดเหมือนเดิมนะคะ ก็คือการออกกำลังกายประจำวันของเรา โดยที่ เอาสิ่งที่ตัวเองทำจริงๆในชีวิตประจำวันนะคะ เอาออกมาเลย แล้วก็ผลลัพธ์มันก็เป็นสิ่งที่น่าพอใจนะคะ แล้วไอ้ส่วนที่ใคร ส่วนที่ใครจะเสริมเติมอื่นๆอะไรเงี้ยก็ทำมาเนาะทำอะไรก็ได้ที่เราพอใจแต่ว่าสิ่งที่ทำเพจนี้ออกมาเพื่อที่ให้พวกเราเห็นว่ามันเป็นระยะเวลาสั้นๆนะคะแล้วมันก็ใช้อุปกรณ์แล้วก็สถานที่เนี่ยสถานที่มีแค่นี้เอง เราจะถ่ายให้ดูแค่ตรงนี้ เราไม่จำเป็นต้องไปหาสถานที่กว้างๆเพื่อที่จะทำอะไรอลังการงานสร้างนะคะขอให้เอาเวลาเนี่ยอยู่แค่ ตรงเสื่อตรงนี้แค่นั้นเองนะคะถ้าใครไม่มีเสื่อมี พื้นที่สัก1 2 2 9อ่ะพอแล้วเอาจริงๆนะไม่จำเป็นต้องใช้สถานที่เยอะนะ โอเคขอให้ใจเราสั่งมาแล้วเราก็เตะตัวเองนะคะ ตั้งเป้าหมายแล้วเราก็เตะตัวเองแล้วทำให้ได้แล้วผลลัพธ์มันจะอยู่กับเรานะคะจน เราตายไปนั่นแหละเนาะโอเค เมื่อวานลงไปแล้วนะคะก็พวกเราก็ยังอยู่ในหมวดที่จะต้องเอาห่วงยางของเราออกหน้าท้องต้นขาเหมือนเดิมนะคะและไอ้ส่วนต่างๆเนี่ยเราก็ตามมาเนาะไม่ว่าเรื่องการเป็น ท่าวิดพื้น ท่าไหว้พระอาทิตย์ A และ B ถ้าใครไม่รู้ว่าท่าไหว้พระอาทิตย์ A และ B <coughs> เป็นยังไงกลับไปย้อนดูนะคะ ในเพจนี้นะ EP 1 ถึง EP 5 เนาะเข้าไปดูเอานะคะอ้าววันนี้นะคะเราจะทำ แบบที่ เราจะยังเล่นก้นแล้วก็ต้นขาเหมือนเดิมเนาะ นะคะแล้วเราก็อาจจะเล่น ช่วงเอวบิดกันนะคะทำวนๆไปเดี๋ยวมันจะดีเองนะคะวันนี้ จะเอามาให้ดูถ้าพวกเราไม่สามารถออกไปวิ่งได้นะคะแล้วก็เราต้องการที่จะ burn แคลอรี่ burn ไขมันของเรา burn คือเขาเรียกว่า heat แบบหัวใจให้มันสูบฉีดนะคะเราจะทำยังไงจากที่ตัวเองเมื่อกี้ไปวิ่งมาแล้วความจริงว่าจะไม่เอาวันนี้เอาเลยดีกว่าละกันเนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะเราจะทำท่ากันอย่างนี้นะคะ ย่อ นะคะ หลังจากนั้นเอามือวางกระโดดไปข้างหลัง ถ้าพวกเรายังใหม่อยู่ วางเข่านะคะเขมวหน้าท้องแล้วก็ค่อยๆ งอแขน นะคะหลังจากนั้นขึ้น ยกสะโพกขึ้น หลังจากนั้นกระโดดมาข้างหน้าค่ะ แล้วก็อยู่ท่านี้ กลับขึ้นมานะคะ เราจะทำแบบนี้20 ครั้งนะคะเราจะไปกันถ้าพวกเราชินกันแล้วก็ทำไปเร็วๆได้แต่ถ้า ยังมือใหม่อยู่ก็ค่อยๆนะคะแต่กับคนที่พอที่จะมีความแข็งแรงทั้งแขนและขาทั่วร่างกายแล้วเดี๋ยวดูนะ ย่อเหมือนเดิมนะคะเอามือวางที่พื้น เราจะทำท่าแพลงกันนะคะแล้วก็งอแขนค่ะ หลังจากนั้นยกตัวขึ้น ยกสะโพกขึ้น แล้วกระโดดมาข้างหน้า ค้างเอาไว้นี้5ลมหายใจ1 2 3 4 5แล้วก็เวลาเราขึ้นนะคะบีบก้นขึ้นมานะคะ มันจะเป็นต่างกันตรงที่เราจะทำท่าแพลงนะคะเหมือนท่าวิดพื้นแต่คนที่ยังไหล่ไม่แข็งแรงหน้าท้องไม่แข็งแรงเนี่ย ให้เอาเข่าวางกับพื้นนะคะกระดูกหน้าอกเนี่ยเวลาเรางอแขนนะคะเอาแขนหนีบไว้กับตัวนะคะ งอแขนเนี่ยกระดูกหน้าอกเนี่ยมันจะต้องดันเข้าไปข้างหลังเราเนาะเราไม่แอนแบบนี้นะคะหลังไปอย่างนี้นะคะ เราจะทำอย่างนี้20 ครั้งนะคะเลือกเอาเลยว่า พวกเราต้องการ option ไหนที่จะแข็งแรงมันจะได้ทั้งหน้าท้องแขนแล้วก็ก้นของเราขาของเราด้วยนะคะแล้วก็การ HIIT ในร่างกายของเราเรื่องการ เลือดสูบฉีดหัวใจนี่ก็คือตอนที่เรากระโดดแล้วเราทำไป แบบต่อเนื่องนะคะ เริ่มนะคะ ถ้ากางขาแบบนี้เนาะเวลาเราย่อ ยกฝีเย็บนะคะเขม่วหน้าท้องตลอดเวลานะคะ เริ่มค่ะ วางมือกับพื้นกระโดด งอ ขึ้น ยกสะโพกขึ้น กระโดด อยู่ตรงนี้5ลมหายใจ1 2เรางอเข่าได้ที่เราต้องการเลยนะคะถ้าใครงอได้น้อยก็ได้น้อยนะคะ3 4 5เวลาขึ้น บีบก้นแล้วค่ะ นะอ้าว1แล้วนะคะ ยก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขึ้น2แล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนเสื่อนะ เดี๋ยวผมมันชนโซฟา งอค่ะเขม่วหน้าท้องยกฝีเย็บ วางมือกับพื้นกระโดดลง หายใจออกหายใจเข้ากระโดดค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9อุ้ยเลยไปแล้ว ขึ้น งอ วางมือกับพื้น กระโดด หายใจเข้า หายใจออก กระโดด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอา10เลยแล้วกัน เวลาที่เรากระโดดนะคะให้เราคิดถึงลูกบอลนะ ให้สะโพกเราเหมือนลูกบอลให้ชูดขึ้นไปข้างบนนะคะ4แล้วนะ เริ่มงอ มือวางกับพื้นกระโดด ขึ้น หายใจออก หายใจเข้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ขึ้น บีบก้น 5 งอ มือวาง กระโดด งอแขน หายใจเข้า หายใจออก มองข้างหน้า กระโดด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ขึ้น บีบก้น เป่าปากนะคะ 6 แล้วนะ งอ เอามือวาง กระโดด งอแขน หายใจเข้า หายใจออก กระโดด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ขึ้นค่ะ 7 งอ กระโดด หายใจเข้า หายใจออก กระโดด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 8 งอ วางแขน กระโดด งอ ผลักตัวขึ้น ยกสะโพกขึ้น 1 2 3 4 5 7 8 9 10 ขึ้น 9 งอ วางแขน กระโดด งอ ยกลำตัวขึ้น กระโดด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 เหงื่อมาแล้วนะคะ เหนื่อยเว้ย พูดไม่พอ อ้าว เริ่มอีก 10 รอบนะคะ วางแขน กระโดด 1 กระโดด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 ย่อค่ะ วางมือ กระโดด ผลักตัวขึ้น ยกสะโพกขึ้นค่ะ กระโดดค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ขึ้น บีบก้น 2 แล้วป่ะ หรือ 3 งอแขน ยกลำตัวขึ้น ยกสะโพกขึ้นค่ะ มองข้างหน้า กระโดด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 กดก้นขึ้น 3 งอ วางมือ กระโดด งอ ยก กระโดด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4อีก6ครั้งพวกเรา วางแขน ยกขึ้น กระโดด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 5อีก5ครั้งค่ะ วางมือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 6เวลาขึ้นมานะคะ กดก้นเหมือนค่ะบีบก้นอ่ะบีบก้นเข้าหากันนะ อีก4แล้วพวกเรา ฉันจะตาย งอ วางมือกับพื้น ย่อ ยกสะโพกนะคะ มองข้างหน้า กระโดดเท่าที่เราทำได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อีก3งอ วางมือกับพื้น ยก กระโดดค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อีก2พวกเรา งอ วาง ยก กระโดด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ติ้ง วางมือกับพื้น ยกลำตัวขึ้น ยกสะโพกขึ้น มองข้างหน้า กระโดด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 14 นาที ดูเหงื่อนะคะพวกเรา ไม่ผอม <laughs> ไม่ลด เก่งจริงคุณกระโดดให้ได้อีก20 รอบนะคะทำแบบนี้ ไม่ลด ให้มันรู้ไป พวกเรา เหนื่อยอ่ะ โอเค วันนี้ เราจะอยู่ที่สะโพกและก้นกันต่อนะคะ เราจะอยู่ท่านี้นะคะท่าสควอช แต่ว่า เวลาเราลงนะคะ เข่าของเรานะคะให้เฉียงออกนะ ลักษณะนี้นะคะ แล้วกระดูกสันหลังของเราให้ตรงนะคะ เราก็ยกปลายเท้าขึ้น เขย่ง 1 2 อย่างนี้นะคะ เราจะทำ30 โอเค วันนี้ จัดหนักให้นะคะทุกคน ให้ดูข้างๆนะคะ สังเกต กระดูกสันหลังให้เป็นเส้นตรงนะคะแขม่วหน้าท้องยกฝีเย็บตลอดเวลานะคะ ฝีเย็บผู้หญิงของเราสำคัญนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการที่เรามีปัสสาวะเล็ดนะคะ โดยที่เราไม่ต้องใส่แพมเพิร์สตอนที่เราอายุ50 ปลายๆเนาะ โอเคค่ะ เริ่ม ยก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15 อีก15ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อีก5ค่ะ 1 2 3 4 5 โอ้แม่เจ้า กดสะโพก ตาย เหนื่อยอ่ะ ดูสิเหงื่อพวกเรา เรามีเวลาไม่เยอะนะคะ โอเค แต่ถ้าพวกเรามือใหม่นะ ฟังร่างกายของเรานะคะ เอาได้เท่าที่เราเอานะคะ เล่นก้นกันต่อนะคะ เอาง่ายๆแล้วได้ง่ายๆละ เอาคุกเข่านะคะ เห็นไหมเอ่ย แค่ยกขาขึ้นนะคะ เอามืออย่างนี้ดีกว่าง่ายดี แค่ยกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถีบขึ้นไปข้างบนนะ ยกอย่างเงี้ย เราจะทำกัน 30 ครั้งต่อข้าง แล้วก็จบณวันนี้ กดข้อศอกไว้แน่นๆนะคะแขม่วหน้าท้องยกฝีเย็บตลอดเวลานะคะ ขาขวาก่อนนะ 1 2 3 4 5 เหมือนเราถีบไปบนเพดานนะคะ 9 10 11 12 13 14 15 อีก15ค่ะ 6 17 18 19 20 อีก10ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ให้พักครึ่งนาที ฉันมาทำอะไร ฉันมาทำอะไร โอเค ข้างซ้ายนะคะ30 ครั้งนะ อ้าวเริ่มค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 19 นาทีแล้วนะพวกเราดูเหงื่อนะคะ เหงื่อเนี่ยมันออกกระจายมากเลยมันสะใจมากเลยพวกเรา ซาดิสนะ อ้าว19 นาทีตอนแรกว่าจะหยุดตรงนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเรามาเล่น หน้าท้องแบบยืนกันเนาะ บางทีเราไปเดินข้างนอกหรือว่าเราไปอยู่ในสวนในไร่ในอะไรก็ได้ โดยที่ เราไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย ทำแบบนี้แหละ เราจะเล่นไซส์นะคะข้างๆของเราเนาะ ข้างละ30แล้วกันเนาะ กางมือออกเพื่อให้การ balance นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อีก10ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฉันจะตาย ไม่ว่าเราจะทำอะไร ขออย่างเดียวเดี๋ยวกินน้ำก่อนนะแป๊บหนึ่ง เหนื่อยอะ ทำอีกข้างแล้วก็จบละ จะทำอะไรเขมวหน้าท้องยกฝีเย็บโอเคปะ อ่ะกลางถ้าใคร เมื่อยกลางเรามาจับตรงนี้ก็ได้นะแล้วแต่นะคะ ถ้าพวกเรายกได้ไม่สูงก็ได้แค่ไหนแค่นั้นเนาะ โอเค เอาจะทำอย่างนี้หรือกลางนี้ก็ได้แล้วแต่นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เพื่อขาของเราเพื่อข้างๆของเราห่วงยางของเรา เท่าไหร่แล้วล่ะ 15อีก 15แล้วกัน 1 2 3 4 5อีก 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ย พวกเรา ดูเหงื่อสิคะ โอเค เหงื่อนะคะพวกเรา อากาศ 20 องศานะคะ โอเค น้องคะ พี่คนนี้จัดให้แล้วนะคะ น้องบอกไม่มีอุปกรณ์ ไม่มีอะไรเลย พื้นที่ก็น้อย พี่มี2ก้าว ไม่มีอุปกรณ์ ขอให้น้องมีวินัย แล้วก็หยุดหาข้ออ้างต่างๆนานา โลกมันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ช่างหัวมัน เอาตัวเองนะคะ โฟกัสที่ตัวเองก่อนนะ มีวินัยกับตัวเอง โอเค วันนี้ หวังว่าทุกคนถ้าเอาไปทำตามวันนี้ มีเหงื่อ ไม่บ้าพลัง ถ้าเหงื่อไม่ออก คอมเมนต์ด่าได้เลยนะ อย่าด่าเลยสงสารนะ อุตส่าห์ทำให้ มาคุยสนุกๆกันนะคะ โอเค งั้นวันนี้ก็ดูแลตัวเองกันให้ดีนะคะ บ๊ายบาย